เหตุผลที่คุณไม่รวย ไม่ใช่ว่าคุณหาเงินไม่ได้หรอก จริงๆแล้วคุณหาเงินได้ แต่คุณไม่รู้วิธีในการบริหารจัดการเงินต่างหากล่ะ ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่อง podcast ของครูเก๋สเตชัน วันนี้เราจะมาพูดถึงหนังสือพ่อรวยสอนลูกกันค่ะ หนังสือที่จะไขความลับสู่ความมั่งคั่ง หนังสือขายดีที่ตีพิมพ์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า หนังสือที่ถ้าใครอยากมีความรู้ด้านการเงินหรือด้านความมั่งคั่ง จะต้องมีคนแนะนำว่าไปหาหนังสือเล่มนี้มาอ่านสิอย่างแน่นอนค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ ถูกเขียนขึ้นโดยโรเบิร์ต คิโยซากิ นักเขียนชื่อดังระดับโลก ที่ได้เขียนหนังสือขายดีตลอดกาลเล่มนี้ขึ้นมา ในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้คงมีน้อยคนนัก ที่จะเริ่มต้นศึกษาในเรื่องของการเงินแล้วไม่รู้จักหนังสือเล่มนี้ ซึ่งกูรูทางการเงินหลายๆคนได้ยกหนังสือเล่มนี้ให้เป็นไอเดียพ่อแบบแม่แบบ ที่จะต้องประพฤติปฏิบัติกันเพื่อจะต้องไปสู่อิสรภาพทางการเงินนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของหนังสือเล่มนี้ ผู้แต่งหรือว่าโรเบิร์ตเองไม่ได้คิดจะแต่งหนังสือเล่มนี้ขายหรอกนะคะ เขาคิดจะขายเกมกระแสเงินสดหรือว่า Cash Flow ซึ่งเป็นบอร์ดเกมที่คล้ายๆกับเกมเศรษฐี แต่จะพิเศษกว่าในเรื่องของความคิดในการซื้อทรัพย์สินแล้วก็หนี้สิน แล้วจะจบเกมได้เมื่อคนใดก็ตามสามารถบรรลุอิสรภาพทางการเงิน หรือพูดง่ายๆก็คือมี Passive Income มากกว่ารายจ่ายประจำ ก็จะชนะเกมนั้นไปค่ะ แต่ผลปรากฏออกมาว่าเมื่อทำการขายบอร์ดเกมชุดนี้ไม่สามารถทำยอดขายได้ดีเลยค่ะ เพราะในสมัยนั้นไม่มีใครเข้าใจคอนเซปต์ทางการเงินของคุณโรเบิร์ต คุณโรเบิร์ตก็เลยเปลี่ยนวิธีการขายบอร์ดเกมมาเป็นออกหนังสือพ่อรวยสอนลูกขายเล่มแรกนะคะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งปรากฏว่าได้ผลตอบแทนหรือว่าผลตอบรับอย่างดีมากเลยค่ะ เพราะแนวคิดไอเดียทางด้านการเงินมันแปลกใหม่สำหรับยุคสมัยนั้น ทำให้หนังสือเล่มนี้ขายดีอย่างถล่มทลาย ถ้าใครมีอยากมีหนังสือเล่มนี้เป็นเจ้าของนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปเลยค่ะ แต่ถ้าใครอยากฟังไอเดียหรือคอนเซปต์ที่สรุปออกมาไว้แล้ว ก็สามารถติดตามได้ในช่อง podcast ของครูเก๋ได้เลยค่ะ เบื้องต้นเรามารู้จักตัวละครคร่าวๆกันก่อนนะคะ หนังสือเล่มนี้เขาจะแบ่งตัวละครหลักตามหนังสือเลยก็คือจะมีอยู่สองคนค่ะ คนหนึ่งก็คือพ่อจน ส่วนอีกคนจะเป็นพ่อรวย ซึ่งลักษณะนิสัยของคนทั้งสองคนเนี้ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง พ่อจนคือพ่อแท้ๆของโรเบิร์ตเอง ซึ่งการศึกษาสูงจบปริญญาเอก ทำงานเป็นราชการค่ะ แล้วก็เป็นคุณครูด้วยแต่ว่าบั้นปลายของชีวิตกลับพลิกผันตกงานทำให้มีเงินเก็บอันน้อยนิด ที่ได้หมดไปกับการใช้หนี้ใช้สินค่ะ ส่วนพ่อรวยนั้นเป็นคนที่มีการศึกษาไม่สูงนัก มีชีวิตจากการติดลบ ค่อยๆดำเนินชีวิตสร้างธุรกิจ แล้วก็ครอบครองอสังหาริมทรัพย์จนสุดท้ายบั้นปลายชีวิตมีครอบครัวที่มีความสุขมั่งคั่ง แล้วก็ร่ำรวยค่ะ โรเบิร์ตเองไม่ได้บอกว่าวิธีการคิดของใครถูกของใครผิด เขาจะมีการเปรียบเทียบความคิดของพ่อรวยและก็พ่อจน แต่ว่าเขาจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคนที่อ่านหนังสือเล่มนี้ ให้ขบคิดกันเองว่าควรจะใช้วิธีการไหนในการจัดการชีวิตหรือจัดการการเงินของตนเองค่ะ เนื้อหาของหนังสือจะแยกออกเป็นเรื่องๆนะคะ เรื่องแรก คนรวยไม่ทำงานเพื่อเงิน เรื่องที่สอง ทำไมจะต้องมีความรู้ด้านการเงิน เรื่องที่สาม การสร้างธุรกิจของตัวเอง เรื่องที่สี่ ประวัติของภาษีแล้วก็ประโยชน์ของนิติบุคคล เรื่องที่ห้า คนรวยสร้างเงินได้เอง เรื่องที่หก ทำงานเพื่อเรียนรู้ อย่าทำงานเพื่อเงิน เรื่องที่เจ็ด การก้าวข้ามอุปสรรค เรื่องที่แปด การลงมือทำ และเรื่องที่เก้า จะเป็นคำแนะนำเพิ่มเติมในสิ่งที่คุณจะต้องทำค่ะ เราจะเริ่มไขความลับสู่ความมั่งคั่งกันใน อี พี ต่อไปค่ะ ครูเก๋ลงคลิปแบบนี้ให้ทุกวัน และทำแยกเป็น playlist ไว้ให้ เพื่อให้ง่ายสำหรับคนที่เข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณสำหรับคนที่ support กำลังใจด้วยการกดติดตาม และถ้าใครมีข้อแนะนำข้อเสนอแนะ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ วันนี้เอาไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ